Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Rich Sat nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats นะ วันนี้เรามาเล่นด่านเผ่าวิกลจริตนะครับ เป็นคลิปเก่าสมัยปีที่แล้ว พอดีเห็นว่าเฮ้ยคลิปนี้ผมยังไม่ได้ลงนี่หว่า วันนี้ก็เลยเอาคลิปเก่ามาให้รับชมกันนะครับ เซตแมวก็ยังใช้แมวเซตที่เห็นนะ นี่เห็นไหม ถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นก็คือเหมือนจะยังไม่มีคุนิโอะคงด้วยนะ <laughs> แล้วก็ยังใช้แมวกวักในการเรียกเงิน ทั้งที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เรียกเงินอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่เห็นครับ เราก็ยังใช้มันอยู่นะ สมัยนั้น ตึงตึงประมาณนี้แล้วกัน จังหวะบ้าคลั่งวงเล็บไร้ปานี รุย นี่ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงเอาแมวกวักออกนะครับ แล้วก็ใส่คุนิโอะคงเพื่อที่จะหาเงินแทน แต่จริงๆอะนะ ถ้าสมมติเราจะใช้แมวเศรษฐีแล้วก็แมวมือปืนซุ่มยิงอะนะ แมวกวักกับคุนิโอะคงนี่คือไม่ได้ส่งผลอะไรกับทีมเลย ตอนนั้นก็เออทำไมฉันไม่คิดวะ ตอนนี้มาเห็นแล้วรู้สึกว่าเออ ก็ ก็อย่างที่หลายๆคนบอกว่ามันต้องมีประสบการณ์ในการเล่นนะ ถึงจะแบบปรับเปลี่ยนปรับมุมปรับกองทัพได้ดีขึ้นนะ ใช้แมวให้ถูกมันก็จะมีประโยชน์กับทีมเยอะขึ้นนะครับ ด่านเผ่าวิกลจริตเนี่ยก็คือจะมีแมววิกลจริตเกือบทุกตัวเลยใช่ไหม จริงๆใช้คำว่าเกือบไม่ได้ต้องบอกว่าทุกตัวเลย ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเจ้าแมวขวานครับ ฟันเร็วมาก แล้วพอมันฟันมันจะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะติดหยุดเวลามั้ง แต่ทีนี้ผมเอาเคสลี่มาสาบนะ ก็เลยจะทำให้แมวเราไม่ติดเอฟเฟกต์นะครับ จากฝั่งตรงข้าม ดังนั้นผมก็เอามือปืนซุ่มยิงมาผลัก แล้วก็เอาเซเบอร์พลังมาสร้าง damage แล้วก็ชะลอนะครับ ก็น่าจะพอช่วยได้บ้าง อีกทั้งผมยังเอาตองยองมาจัดการ เพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นธาตุขาวนะ ยกเว้นไอ้นกอะนกจะเป็นธาตุลอย ดูจากสถานการณ์ก็คือต้านได้อยู่แล้วนะ ใช่ เพราะว่าถ้าต้านไม่ได้ก็คือไม่น่าจะลงคลิปนี้ ถูกไหม เออ ก็ถูกแหละ ช่วงนี้ยังไม่มีเอ่อด่านใหม่ๆเข้ามานะครับ ในส่วนของณปัจจุบันของเกมนี้ที่ผมเล่นนะนะ ก็คงต้องไปเล่นเรื่องราวแห่งตำนานกันต่อไป หรือไม่ก็อาจจะแวะไปด่านอากุบ้างนะ แต่อากุวันอ่าวันหนึ่งมันมาแค่สามสี่ด่านเนาะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการทำคลิปไม่นานครับ เดี๋ยวได้ลุยไป คือตอนนี้เราต้องต้านมันไม่ให้ไปตีป้อมก่อนนะนะ ระหว่างนั้นเราก็รอเรียกแมวที่สำคัญของเราก็คือแคสลี่ครับ เอามาสาบแมวขวานก่อน เพราะว่าแมวขวานมันตีแล้วมัน มันหยุดเวลา อีกทั้งเรายังต้องเอาแมวปลาหมึกมาเพื่อที่จะกัน wave จากไอแมวไททันคลั่งด้วยนะ คืออยู่ฝั่งเราฝั่งมันตี wave ได้อะโคตรนานแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามโอ้โหตี wave สุดจอสุดซอย แล้วตีรัวมาก ดีนะว่าเราเอาแมวปลาหมึกมากันไว้หน่อย ต้องย้องนั่น ถ้าเราปราบแมวขวานได้แมวอื่นจะกระจอกไปเลยทุกคนจริงๆ อ่ะไปแล้วขวานไปแล้ว เหลือสี่ตัวนะครับ แต่มันก็จะมีแมวยังลบนี่แหละ หรือแมวแทงนี่แหละ ที่มันเลือดจะเยอะหน่อย และโจมตีค่อนข้างไกล ถ้าเทียบกับแมวยังลบของเรา หรือแมวคลั่งของเรานะครับ แมวแทงคลั่งของเราก็ค่อนข้างจะตีอ่า จะตีใกล้ แต่ว่าโจมตีพื้นที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไซเบอร์พังจะปิวกันก่อนไหมเนี่ย ผมละกลัวแมวไซเบอร์พังปิวเหลือเกิน ยิงมัน พัวนั่นแหละ ไซเบอร์พังสองตัวครับ เฮ้ย เนี่ยต้องระวังตอนที่มันปล่อย wave นี่แหละ คือถ้า wave มันติดอ่ะ มันโดนทั้งมือปืนซุ่มยิงแล้วก็ไซเบอร์พลังเลยนะ ต้องระวัง ระหว่างนั้นเรารอแคสลี่กับ อ่า ไปแล้ว wave ไปแล้ว แบบนี้มีโอกาสชนะสูง แต่ไอ้นั่นน่ะแมวยังลบโจมตีเร็วมาก เอ้ยไม่ใช่โจมตีเร็ว โจมตีไกลมาก อาจจะต้องพึ่งเวลานิดนึงครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการโจมตีนิดนึง แต่เชื่อเถอะสู้ได้แน่นอน ตึงแต่ตึง แคสลี่ ปุ่ม แคสลี่จะอยู่ จะโดน damage ได้กี่ที เดี๋ยวมานับกันดีกว่า โดนไปสองแล้วนะ จะปิวไหม แคสลี่สามทียังอยู่ครับ ถือว่าถึกอยู่ อิดมาทีหลังอิดไปก่อนนะ คิดดูแล้วกันนะ แคสลี่สามที อืม ไปเห็นป้อมฝั่งตรงข้ามแล้ว อ่า แคสลี่โดนไปห้าหกทีนะ ถือว่าถึกกว่าตองยองแล้วก็ถึกกว่า อ่า อิดนะครับ อย่างที่บอกนะว่าเราต้องพึ่งพลังโจมตีของไซเบอร์พลังแล้วก็การผลักของมือปืนซุ่มยิงนะครับ ไม่งั้นแย่เหมือนกัน เนี่ยถ้าสมัยนั้นผมมีแมวท่องเที่ยวเนาะ อ่า มีแมวที่มันเก่งกับธาตุไร้คุณสมบัติ มันก็จะสู้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ก็ถือว่าผ่านมาได้ก็คือดีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับ ปรับเปลี่ยนแผนการในการสู้อีกรอบนึงก็ได้ เพราะเราก็ยังสามารถไปเล่นในด่านที่มันต้องใช้วิตามินนะในการเล่นได้นะครับ เพราะว่าผมเข้าไปเช็คก็มีอีกหลายด่านเลยที่ผมยังไม่ได้เคลียร์โดยใช้ ขวดวิตามินในการเล่นเนาะ วันนี้ก็ชิวๆไปครับ เอาคลิปเก่ามาลง คลิปเก่าที่ยังไม่ได้ลงมาลงนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปเก่า เราเห็นแล้วเราเสียดายไง เพราะว่ามันเป็นด่านที่ เราเล่นไวแล้วเราชนะถูกไหม สองก็คือยังไม่เคยลงอ่ะ ก็เลยเอามาลงสักหน่อยแล้วกัน แต่แน่นอนว่ามี มีเยอะนะครับ ที่เล่นไว้แล้วยังไม่ได้ลง คือได้เห็นกันอีกนานทุกคน เห็นกันจนเบื่อครับเกมนี้ นี่ไง อ่า เหลือตัวเดียวแล้ว เจ้ายอมเราเถอะ ตัวเดียวจะมาสู้หลายตัวแบบเราได้ยังไง อ่า เรียบร้อยครับ บอกแล้วว่าผมชนะ เพราะถ้าไม่ชนะก็คือไม่ได้เอามาลงอยู่แล้ว ซูมไปเลยนี่ เลือดป้อมมันก็เยอะเหมือนกันนะ มันคงไม่มีตัวอะไรโผล่มาอีกแล้วใช่ไหม อืม ก็โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้เกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็จะดีมากๆเลยขอบคุณนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอแบบนี้ทุกวันนะ เออ ไม่แน่ใจว่าวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มันมีงานวัดแถวบ้านไง ไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำคลิปได้ไหม เพราะว่า มันจะมีแบบเสียงดนตรีนะครับ ใกล้ๆบ้านเลย แต่เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เฮ้ย ได้เหรียญด้วย ครอบครัววิกลจริต อ่า เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันครับ ก่อน ก่อนจะตัดจบคลิปกันไปเนาะ อ๋อ อยู่ไหนวะ คะแนนนี่ยัง สี่พันเก้าร้อย อยู่เลย ตอนนี้จะไปแตะ หกพัน กว่าอยู่แล้ว นี่ไงเหรียญ โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมหยุดเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย